โรคพืชในข้าวโพดมีอะไรบ้าง แล้วเราจะแก้ไขยังไงดี รู้ไหมข้าวโพดที่เราปลูกมีโรคพืชเยอะไม่แพ้กับพืชอื่นๆ ใครที่กำลังปลูกข้าวโพดอยู่ห้ามมองข้ามเด็ดขาด ถ้าไม่อยากให้พืชเสียหาย 1. โรคใบจุด มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้ง เกิดได้ทุกช่วงการเติบโต ลักษณะแผลจะเป็นจุดสีเหลืองและน้ำตาล ถ้าหากปล่อยไว้จะกลายเป็นแผลใบไหม้จนทั่วทั้งใบ การป้องกันและกำจัด 1. ใช้พันธุ์ที่ต้านทานโรค 2. หมั่นตรวจสอบไร่อยู่เสมอ 3. ถอนต้นที่เป็นโรคออกและก็กำจัด 2. โรคกาบใบไหม้ สามารถทำลายได้ทุกช่วงเวลา ลักษณะอาการที่พบ โคนต้นจะช้ำ ลำต้นจะมีพับและหัก นอกจากนี้ในส่วนของใบ กาบใบ กาบผัก และส่วนอื่นๆ จะมีแผลเป็นสีน้ำตาลไหม้ๆแห้งๆด้วย การป้องกันและกำจัด 1. หมั่นตรวจดูแปลงข้าวโพดตั้งแต่ยังเล็ก 2. ถอนต้นที่เป็นโรคออกจากแปลง 3. โรคราน้ำค้าง พบได้มากในช่วงที่ฝนตกหนัก สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในช่วงที่ข้าวโพดยังเล็กจนถึงอายุ 1 เดือน ลักษณะอาการใบจะมีสีเหลืองปนเขียวอ่อน เมื่อนานเข้าจะเป็นรอยไหม้แห้งกรอบและต้นจะแคแกน การป้องกันและกำจัด 1. ปลูกพันธุ์ที่ต้านทานโรค 2. คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อรา 3. ถอนต้นที่เป็นโรคไปทำลายนอกแปลงปลูก และที่สำคัญคืออย่าลืมใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราค่ะ และโรคอื่นๆ อย่าลืมกลับไปสังเกตแปลงกันด้วยนะคะ จะได้แก้ไขได้ทันเวลา